ThaiRAP เป็นระบบที่ใช้ในการวิเคราะห์สมรรถนะและทิศทางการวิจัยของประเทศไทย โดยใช้ข้อมูลงานวิจัยระดับชาติ จากฐานข้อมูลของศูนย์ดัชนีการอ้างอิงวารสารไทย หรือฐานข้อมูล ที ซี ไอ ซึ่งผลจากการวิเคราะห์สมรรถนะการวิจัยดังกล่าว จะทำให้ทราบว่าประเทศไทยและมหาวิทยาลัยแต่ละแห่ง มีความเชี่ยวชาญ ความโดดเด่นทางวิชาการด้านใด รวมถึงสามารถระบุนักวิชาการ หรือนักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละสาขาวิชาได้ ในอดีตยังไม่มีเครื่องมือที่สามารถวิเคราะห์สมรรถนะทางด้านการวิจัยของไทย จากผลงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการภายในประเทศ
ศูนย์ดัชนีการอ้างอิงวารสารไทยหรือ ที ซี ไอ ได้นำเสนอและพัฒนาระบบที่เรียกว่า ThaiRAP เครื่องมือวิจัยนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้กำหนดนโยบายการวิจัยของประเทศ เช่นแหล่งทุน หรือผู้บริหารหน่วยงานระดับมหาวิทยาลัย หน่วยงานทุนวิจัย รวมถึงตัวนักวิจัยเอง
เพื่อให้ระบบ ThaiRAP เกิดประโยชน์สูงสุดและมีความยั่งยืน ที ซี ไอ ได้ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนระบบวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือระบบ ววน.ของประเทศ
หนึ่งในพันธกิจที่สำคัญของสกสว ก็คือการจัดสรรงบประมาณพร้อมกับบริหารระบบงบประมาณตามแผนยุทธศาสตร์ววนให้มีประสิทธิภาพ มีความคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศ ด้วยเหตุผลดังกล่าว สกสว จึงเห็นความสำคัญและได้สนับสนุนงบประมาณให้กับ ที ซี ไอ ในการพัฒนาระบบ ThaiRAP ขึ้นมา
บทบาทของเทคโนโลยีในการสนับสนุนการดำเนินงานของ ที ซี ไอ เพื่อการวิเคราะห์ประสิทธิภาพของผลงานวิชาการในประเทศไทย
สำหรับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช เป็นหน่วยวิจัยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ดังนั้น สวทช ถึงร่วมกับ ที ซี ไอ โดยศูนย์ เน็กเทค ได้นำองค์ความรู้มาเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลในการที่จะนำงานตีพิมพ์มาใช้อย่างถูกต้อง
บทบาทของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีต่อระบบ ThaiRAP
ที ซี ไอ เนี่ยเริ่มต้นที่มจธนะคะ สมัยนั้นอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์เนี่ยคุยกับท่านอธิการคือดรกฤษณพงศ์กีรติกรนะคะ แล้วก็ได้รับการร่วมมือจากสกวนะคะ ก็คือท่านอาจารย์วุฒิพงษ์เตชะดำรงศิลป์นะคะ มจธสนับสนุนงบประมาณ หกหมื่น บาทนะคะ ให้เริ่มทำฐานข้อมูล ที ซี ไอ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นประตูในการที่จะทำให้ทุกคนเข้าถึงวารสารวิชาการที่ตีพิมพ์ในประเทศไทยนะคะ มารวบรวมไว้
ระบบ ThaiRAP ประกอบด้วยเมนูในการวิเคราะห์สมรรถนะการวิจัย ทั้งในระดับประเทศ มหาวิทยาลัย หน่วยงานวิจัย และระดับนักวิจัย รวม สี่ เมนูได้แก่ Overview แสดงตัวชี้วัดที่บ่งบอกศักยภาพการวิจัยโดยภาพรวม เช่น จำนวนผลงานตีพิมพ์ จำนวนผู้นิพนธ์ จำนวนการอ้างอิง จำนวนการอ้างอิงต่อบทความ เป็นต้น Benchmarking สามารถเปรียบเทียบศักยภาพการวิจัยระหว่างมหาวิทยาลัย หน่วยงานวิจัย หรือนักวิจัย ได้ตามตัวชี้วัดต่างๆ Collaboration แสดงความร่วมมือในการตีพิมพ์ผลงานวิจัยร่วมกัน ระหว่างมหาวิทยาลัย หน่วยงานวิจัย และนักวิจัย กับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน Trends แสดงแนวโน้มการวิจัยในประเด็นต่างๆ ตามคำสำคัญหรือ keyword ที่ปรากฏในบทความ หลังจากที่คณะทำงานของ ที ซี ไอ ได้พัฒนาระบบ ThaiRAP เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้เปิดให้หน่วยงานนำร่องจำนวน สามสิบ หน่วยงาน
ในเรื่องของการใช้งานระบบ ThaiRAP นะคะ ในระดับมหาลัยเนี่ยมีความครอบคลุมทั้งในส่วนของภาพรวม แล้วก็ในส่วนของรายบุคคล มีการใช้งานง่ายนะคะ รวดเร็ว แล้วก็มีความน่าเชื่อถือค่ะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ มีการนำข้อมูลที่ได้การวิเคราะห์จากระบบ ThaiRAP นะคะ ไปใช้ในการพิจารณารางวัลนะคะ แล้วก็พิจารณาการรับทุนของอาจารย์ค่ะ
การนำข้อมูลจาก ThaiRAP ไปใช้ประโยชน์เนี่ยทางสถาบันวิจัยมหาวิทยาลัยรังสิตได้นำข้อมูลไปใช้ในการเก็บข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรายบุคคล ข้อมูลของมหาวิทยาลัยรังสิตรวมทั้งข้อมูลเปรียบเทียบกับมหาวิทยาลัยอื่นๆ
ThaiRAP